เออคามิวให้อะไรลูก ฮะ ให้อะไร ให้อาหารปลา เอ้ย ระวัง ระวังตัวตกลงไป เอาแค่มือไปพอ ไหน ไหนยิ้มให้แม่หน่อย โอ้โห อือหืออ่ะ โอ้โห เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เออ ปลา ใช่ลูก อ่ะลูกอ่ะ อ่ะให้ปลาเนาะ โอ้เก่งจังเลย ปลาได้กินไหม ปลาอร่อยไหม ไหนถามปลาซิว่าปลาอร่อยไหม ปลาอร่อยไหมถามสิ อร่อยไหม วาย <laughs>